สวัสดีครับกลับมาที่นะครับโหราพญายักษ์อีกครั้งนะครับคราวนี้มาถึงคนลัคนาราศีธนูกันแล้วนะครับคนลัคนาราศีธนูดาวประจำตัวเป็นดาวพฤหัสปรากฏว่าดาวพฤหัสโคจรถอยหลังครับแล้วก็ถอยหลังอย่างนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยาแต่ยังดีอยู่หน่อยครับในเดือนกรกฎาคมดาวพฤหัสจะกลับมาอยู่ในเรือนของตัวเองนะครับ คนลัคนาราศีธนูมีข้อดีอยู่นิดเดียวคือ เอฟเฟกต์ระหว่างนะครับดาวเสาร์และดาวพฤหัสโคจรถอยหลังเนี่ยน้อยมาก นะครับเพราะหนึ่ง นะครับดาวพฤหัสนั้นกุมกับดาวการเงินเพราะฉะนั้นไปไหนมาไหนก็คิดแต่เรื่องเงินทำให้อะไรครับยังพอหาเงินได้อยู่แต่อาจจะไม่ได้เท่า ที่เคยหาได้อาจจะไม่ได้ตามเป้าหรืออาจจะได้ล่าช้าหน่อยแต่จะมีปัญหาอยู่นิดนึงสำหรับคนลัคนาราศีธนูคือ ตอนนี้ดาวราหูยังคงเล็งลัคนาท่านอยู่เพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไรที่ ค่อนข้างบอบบางเปราะบางมากๆเกี่ยวกับด้านความรักหุ้นส่วนคู่ครองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังด้วย ช่วงนี้ดาวตัวท่านก็โคจรถอยหลัง ดาวพุธซึ่งเป็นดาวคนรักคู่ครองของท่านก็ถอยหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้เกิดอะไรครับยี่สิบวันระวังเลิกกันสำหรับคนลัคนาราศีธนูจะเป็นช่วงไหนจะเป็นอย่างไรยังไงเดี๋ยวเรามาว่ากันเป็นเรื่องๆติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับก่อนที่จะไปในเนื้อหาสาระมีข่าวประชาสัมพันธ์สักนิดนึงสำหรับใครที่นะครับรักสุขภาพรักตัวเองนะครับแนะนำน้ำตาลมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ โคโค่ฮัททำจากน้ำตาลมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีแบะแซไม่มีน้ำตาลทรายหรือไม่มีน้ำตาลจากอ้อยนะครับนอกจากมีประโยชน์แล้วยังมีรสชาติที่อร่อยมากๆใครที่นะครับสนใจเอาไปทำน้ำสลัดครีมสลัดอาหารทานเล่นอาหารคาวหรือขนมนะครับลองเอาไปใช้ดูแล้วจะติดใจมีทั้งประโยชน์แล้วก็ราคาไม่แพงถ้าสนใจนะครับไลน์ไปได้ที่ หนึ่งหนึ่งสองสอง ซี โอ ซี โอ นะครับ เป็นไลน์ของทางโคโค่ฮัทเขานะครับอีกครั้งนะครับ หนึ่งหนึ่งสองสอง ซี โอ ซี โอ นะครับทีนี้ มาอีกเรื่องหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะบูชาดวงของตัวเองตอนนี้โหราพญายักษ์นั้นทำนะครับดวงมหามงคลขึ้นมาแล้วนะครับจะเก็บดวงของตัวท่านนะครับคู่กับแผ่นยันมหามงคลเสริมทั้งด้าน การเงินการงานสุขภาพโชคลาภแล้วก็ป้องกันสิ่งไม่ดีพร้อมด้วยมีพระคาถาชินบัญชรครอบดวงของท่านอยู่ถ้ายิ่งสวดเนี่ยยิ่งส่งผลให้ท่านดวงดียิ่งยิ่งขึ้นไปใครถ้าค่อนข้างเครียดหรือวิตกกังวลอยากได้ใบดวงของตัวเองมาบูชาก็ติดต่อได้ที่ Line ไอ ดี โหราพญายักษ์ด้านบนนะครับ ราคาก็ไม่แพงครับ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทถ้าสนใจในรายละเอียดสามารถเข้าไปใน channel ของอาจารย์หรือพิมพ์ที่ YouTube ว่านะครับใบดวงโหราพญายักษ์หรือใบดวงมหามงคลก็ได้ลองพิมพ์ดูขึ้นแน่นอนนะครับจะมีรายละเอียดทุกอย่างในนั้นได้เลยนะครับทีนี้เรามาดูด้านจิตใจของคนลัคนาราศีธนูกันปรากฏว่าดาวจิตใจของคนลัคนาราศีธนูนั้นไปอยู่ในภพการเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะคิดถึงเรื่องเงินคิดถึงเรื่องการสร้างรายได้เป็นหลักคิดมากจนบางทีไม่ได้สน ว่าจะมีความถูกต้องมันจะเทามากเทาน้อยเงินดำเงินเทาอะไรต่างๆคิดแต่ว่าจะเอาเงินอย่างเดียวก็ฉะนั้นต้องระวังนะครับอะไรที่มันหนักหนา hardcore จนเกินไปอาจจะส่งผลร้ายในอนาคตกับท่านได้แล้วก็ช่วงนี้นะครับคนลัคนาราศีธนูก็จะมีความคิดอะไรแปลกๆอาจจะมีการลองขายของในโซเชียลขายของออนไลน์หรือทำอะไรดูนะครับก็ลองดูนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่สามารถทำได้เพราะดาวใจนะครับที่กุมกับดาวการเงินคือไปไหนเอาดาวเสาร์ไปด้วยนะครับก็จะทำให้อะไรครับทุกลมหายใจคิดแต่เรื่องเงินจนไม่คิดถึงเรื่องอื่นแต่ว่าเงินที่ได้นั้นอาจจะต้องทำใจหน่อยอาจจะได้ไม่ได้ตามเป้าหรือได้ช้าได้ไม่ดีเท่าที่ควรก็ขอให้เลยครับ อ่าทำใจนิดนึงเดี๋ยวพอดาวเดินท่านก็จะกลับมาร่ำรวยอีกครั้งอย่าไปเชื่อข่าวโคมลอยอย่าไปลงทุนแชร์อย่าไปเล่นหุ้นอย่าไปซื้อน้ำมันในช่วงนี้เพราะดาวราหูนั้นเล็งลัคนาคนราศีธนูไปจนถึงวันที่สิบกันยาเพราะฉะนั้นเนี่ยในดวงโลกนั้นราหูจะเริ่มให้คุณหลังจากวันที่สิบ นะครับหลังจากวันที่สิบกันยาเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับคนลัคนาราศีธนูนั้นจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งคือเรื่องเพื่อนสองเรื่องหุ้นส่วนสามเรื่องความรักเป็นอะไรที่หนักมากสำหรับคนลัคนาราศีธนูเพราะดาวราหูนั้นเสวยตำแหน่งพินทุบาทแปลว่าไม่ดีทางภาษาไทยง่ายๆก็คือไม่ดีนั่นเอง ทีนี้เนี่ยนะครับนอกจาก นะครับท่านเนี่ยจะต้องระวังด้านจิตใจความละโมบจนเกินไปขออนุญาตใช้คำแรงๆคิดแต่เรื่องเงินจนเกินไปอาจจะต้องระวังนะครับไม่ควรไป นะครับไป ซื้อในกอเอาไปขายในขอปรากฏว่าในกอเนี่ยบิดเบี้ยวเรื่องราคาท่านก็เลยไปขายในขอไม่ได้แล้วส่งของปลอมส่งของเลียนแบบให้อะไรเงี้ยระวังจะโดนกฎหมายทางอิเล็กทรอนิกส์หรือทางโซเชียลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับล็อตแรกเป็นยังไงล็อตต่อไปก็ต้องเป็นอย่างนั้นไม่งั้นต่อไปท่านจะมีเกณฑ์โดนฟ้องมีคดีความเกิดขึ้นเพราะตอนนี้นะครับดาวอลิอลิแปลว่าคดีความแปลว่าหนี้สินคือดาวศุกร์ดาวศุกร์นั้นโคจรถอยหลังในทั้งเดือนมิถุนาเลยเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเทาเกินไปจนดำหรืออะไรที่มันไม่ถูกต้องมากๆนั้นขอให้หยุดขอให้เบาขอให้เพลาไว้ก่อน นะครับทีนี้นะครับเรามาดูอีกเรื่องหนึ่งคือดาวอังคารปรากฏว่าวันที่สิบหกดาวอังคารนั้นโคจรเข้าไปเป็นคาดประจำราศีอยู่ในภพพันธุนะครับดาวอังคารนอกจากจะเป็นเจ้าเรือนภพปุตตะปุตตะแปลว่าบุตรบริวาร แล้วยังเป็นเจ้าเรือนภพวินาศเพราะฉะนั้น มันจะมีเอฟเฟกต์ที่จะเกิดกับท่านคือ นะครับจะมีเอฟเฟกต์ที่จะเกิดกับท่านคือหนึ่ง ท่านอาจจะมีอุบัติเหตุทางรถยนต์ เพราะดาวพฤหัส นะครับไป ปะกับดาวมฤตยูดาววินาศโคจรเข้าไปอยู่ในภพพันธุ นะครับวินาศแปลว่าความชิบหายความเสียหายพันธุแปลว่ารถยนต์เพราะฉะนั้นท่านจะต้องระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์ด้วย สองท่านมีเกณฑ์โดนกักตัว นะครับเพราะว่าดาวอังคารนั้นเป็นดาววินาศวินาศแปลว่าอยู่ในที่จำกัดหรือคุกตารางเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่สิบหกมิถุนาจนถึงวันที่สามสิบมิถุนา อย่าไปไหน อย่าไปที่มันเลยเคอร์ฟิวอย่าไปเดินทางไปในที่ที่จะมีปัญหามีเกณฑ์โดนกักตัวได้ต้องระวังในช่วงนั้นแล้วดาวอังคารเป็นคาดประจำราศีคาดแปลว่าเกิดแน่นอนหรือถ้าไม่โดนกักตัวก็อาจจะต้องอะไรครับกลับมาอยู่บ้านเหมือนเดิมไม่ได้ไปทำงานโดนให้ กลับมา อยู่บ้านอาจจะเป็นไปได้ว่าท่านอาจจะไป ขึ้นรถเมล์กับคันที่มีผู้ป่วยอยู่หรือไปทำงานร่วมกับคนที่มีผู้ป่วยแล้วท่านไม่ติดแต่โดนให้กลับไปทำงานที่บ้านอะไรอย่างนั้นเป็นต้นก็จะต้องระวังในช่วงตรงนี้ด้วยส่วนด้านจิตใจนะครับช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายหวาดระแวงคิดแต่เรื่องตัวเองเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำบุญบ้างสวดมนต์บ้างนั่งสมาธิบ้างมันจะได้อะไรครับกลับร้ายกลายเป็นดีจากคิดแต่จะเอาอาจจะกลายเป็นคิดใหม่ทำใหม่นะครับอาจจะมีอะไรครับพุทธิปัญญาเกิดขึ้นนะครับช่วงนี้อย่าไปบ้าไปทำอะไรตามโซเชียลจนเกินไปเพราะดาวราหูมันจะส่งให้ท่านเนี่ยดื้อรั้นแล้วก็ทำอะไรที่ไม่ควรทำในช่วงดังกล่าวนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านการเงินกันดาวการเงินเป็นดาวเสาร์ปรากฏว่าดาวเสาร์นั้นโคจรถอยหลังก็จริงแต่ยังถอยอยู่ในบ้านตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ย อาจารย์มองว่าเงินยังได้อยู่ ยังได้แบบฉิวเฉียดยังได้แบบสามารถผ่านพ้นในช่วงดังกล่าวไปได้นะครับเพราะฉะนั้นการเงินที่ได้มานั้นอาจจะหนึ่งได้ไม่ตามเป้าสองได้ช้าแต่อาจารย์มองว่ายังได้อยู่แม้ว่าดาวเสาร์จะย้ายราศีกลับมาอยู่ในราศีธนูก็ยังคงได้ตังค์อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเอฟเฟกต์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับคนลัคนาราศีธนูมีอย่างเดียวคือโดนหลอกเอาเงินไปเพราะความละโมบของท่านเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เตือนแล้วเตือนอีกเตือนแล้วเตือนอีกอย่านะครับให้มันเกิดขึ้นกับท่านเอาเป็นว่ามีเงินก็เก็บไว้อย่าไปลงทุนเพราะว่าดาวเสาร์ที่ถอยหลังนั้น นอกจากในเดือนมิถุนากรกฎาสิงหาแล้วกว่าเสาร์จะกลับมาเดินเป็นปกติต้องรอจนถึงวันที่สิบแปด กันยาแต่อย่างที่บอกนะครับเสาร์นั้นเป็นดาวการเงินหนึ่งมันอยู่ในเรือนภพของตัวเองแม้ถอยหลังมันก็ดาวการเงินมาทับตัวเพราะฉะนั้นก็ยังมีเรื่องรายได้เข้ามาตลอดเพราะฉะนั้นเงินอยู่กับเราอย่าให้เขาเอาไปต้องระวังด้วยนะครับตรงนี้ทีนี้ นะครับเรื่องเงินก็จบไปนะครับถามว่าควรซื้อของไหมไม่ควรควรลงทุนไหมไม่ควรแต่ถ้าค้าขายอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยสามารถทำได้นะครับเกี่ยวกับด้านโซเชียลทำได้เครื่องยนต์กลไกทำได้เล็กน้อยนะครับทีนี้เรามาเรื่องจิตใจแล้วเรื่องการเงินแล้วนะครับเรามาดูด้านสุขภาพกันบ้างนะครับดาวสุขภาพของคนลัคนาราศีธนูนั้นเป็นดาวจันทร์ดาวจันทร์เดินเร็วมากก็จะขอแยกย่อยได้ดังนี้นะครับวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สองเวลา เก้าโมงสี่สิบเจ็ดนาทีให้ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องการงานอวัยวะที่จะต้องระวังคือช่องท้องโรคกระเพาะอาหารเป็นพิษหลังจากนั้นวันที่สองจนถึงวันที่สี่เวลาเที่ยง สิบเก้านาทีให้ระวังระบบขับถ่ายไม่ควรกินของที่ย่อยยากหรือมีความแหลมคมเช่นก้างปลาหรือกระดูกไก่บางคนชอบกินนะกินแล้วก็กลืนอย่างเด็กๆอาจารย์ก็กินอยู่เหมือนกันนะครับก็ให้ระวังช่วงนี้นะครับสุขภาพระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้อากาศนะครับหลังจากนั้นวันที่สี่จนถึงวันที่หกเวลา สิ ห้าจุดสี่ศูนย์ นะครับดาวจันทร์โคจรไปอยู่ในภพวินาศเพราะฉะนั้นที่ไม่เคยไปอย่าไปไม่ควรไปเล่นน้ำคนเดียวไปว่ายน้ำคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ระวังปวดไข่ดันแล้วก็มดลูกไม่ควรใส่ กางเกงที่ตัวเล็กเกินไป จนทำให้ นะครับจิมิเจ็บปวดได้ หลังจากนั้นนะครับวันที่หกจนถึงวันที่แปดเวลา แปดโมงสามสิบเจ็ดนาทีนะครับดาวจันทร์โคจรมาทับตัวให้ระวังสุขภาพระวังเกี่ยวกับเรื่องน้ำร้อนของร้อนทานของที่ ร้อนจนเกินไปทำให้ผ่าปากพอง นะครับหรือว่าไปตากแดดแล้วเป็นลมแดดเพราะช่วงดังกล่าวนั้นมีดาวราหูนั้นเล็งกับดาวจันทร์เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกไปนอกบ้านนอกสถานที่ก็เตรียมร่มเตรียม นะครับอุปกรณ์บรรเทาความร้อนไปต่างๆหรืออาจจะต้องทานน้ำให้เพียงพออาจจะมีเกณฑ์คือนะครับร่างกายเสียน้ำมากแล้วมันเกิดฮีทสโตรกได้นะครับในช่วงดังกล่าวหลังจากนั้นวันที่แปดจนถึงวันที่สิบเอ็ดเวลาตีสามสี่สิบสี่นาที ช่วงนั้นนะครับดาวจันทร์เป็นประ มองในแง่ดีคือท่านจะมีโชคแบบไม่คาดฝันไม่ได้เกิดสุขภาพแต่ไม่ควรไปยุ่งกับเหตุทะเลาะวิวาทหรือ อุบัติเหตุไม่ควรเป็นไทยมุงในช่วงดังกล่าวจะไม่ซวยแล้วก็จะมีโชคแบบไม่คาดฝันในช่วงดังกล่าวด้วยนะครับวันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบสามเวลาบ่ายโมงยี่สิบเอ็ดนาทีให้ระวังการพบปะพูดคุยการเดินทางระยะใกล้ๆนะครับให้ระวังตรงนั้นเยอะๆแล้วก็ในช่วงดังกล่าวนะครับดาวจันทร์นั้นโคจรทับกับดาวอังคารด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการไปไหนคนเดียวต้องระวังนะครับไม่ควรไปจะมีอันตรายเกิดขึ้นได้หลังจากนั้นนะครับวันที่สิบสามจนถึงวันที่สิบหกเวลาเที่ยงคืนสามสิบแปดจุดนี้จะต้องระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์ทางถนนมากๆเลยนะครับไม่ควรขับลุยน้ำหรือถ้าฝนตกให้หยุดก่อนระวังเบรกในขณะที่ฝนตกถนนลื่นแล้วจะเกิดรถชนหรือรถฉลับเสียศูนย์ได้ หลังจากนั้นวันที่สิบหกจนถึงวันที่สิบแปดเวลาเที่ยงเก้านาทีนะครับระวังปวดหัวไมเกรนระวังฮีทสโตรกระวังเสียน้ำเยอะจนเกินไปแล้วก็ไม่ควรทานอะไรที่ไม่เคยทานมาก่อนระวังท้องเสีย นะครับหรือบางทีไปทานของที่นะครับมันโดนความร้อนแล้วมันเกิดเชื้อราหรือเกิดฟองอากาศขึ้นก็อย่าไปทานอะไรเงี้ยนะครับหลังจากนั้นวันที่สิบแปดจนถึงวันที่ยี่สิบเวลาสี่ทุ่มยี่สิบสองนาทีนะครับช่วงนี้ดาวจันทร์โคจรอยู่ในตำแหน่งอุดแล้วก็อยู่ในภพอริให้ระวังโรคภัยไข้เจ็บที่จะเกิดขึ้นไม่ควรกลืนของที่ใหญ่จนเกินไปหรือเคี้ยวไม่ละเอียดในช่วงดังกล่าวนะครับ หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบ จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม เวลา หกโมงเช้า สิบนาทีนะครับดาวจันทร์โคจรทับดาวพุธทับดาวราหู นะครับรวมกันเบ็ดเสร็จให้ระวังสุขภาพเกี่ยวกับระบบปอด นะครับระบบหายใจการอดนอนความดันหรือไปกินของที่บูดเน่าแล้วก็เสีย รวมทั้งสุราด้วยนะครับระวังโดนมอมนะ หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบสาม จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า เวลา สิบเอ็ดจุดสี่สาม ช่วงนั้นดาวจันทร์โคจรเป็นเกษตรระวังโรคเก่ากำเริบโดนดาวเสาร์เล็งระวังเสียทรัพย์นะครับ แล้วก็ระวังของหายนะครับหลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบห้า จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เวลา สิบห้าจุด นะครับสองสอง ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องหลังให้ระวังความร้อนแล้วก็ระวังเจ็บตาระวังนะครับไปเพ่งแสงหรือนะครับมีการออกเหล็กแล้วท่านเดินผ่านทำให้แสบตาหน้ามืดแล้วก็เดินชนนู่นเตะนี่ได้ต้องระวังตรงนั้น หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.ให้ระวังท้องไส้อีกครั้งหนึ่งการกินอาหารผิดสำแดงการกินเยอะจนเกินไปแล้วก็กระเพาะไม่ย่อยอะไรลักษณะนั้น หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบเก้า จนถึงวันที่ หนึ่ง เวลา สองทุ่มครึ่งนะครับให้ระวังการขับถ่ายอีกครั้งไม่ควรอดนอนทานเหล้าในช่วงนี้นี่ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับด้านสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับดาวจันทร์มันเดินเร็วเพราะฉะนั้นลองจดไว้นะครับว่าเจออะไรยังไงบ้างแล้วก็มี feedback ก็คอมเมนต์ทักทายกันมาได้นะครับทีนี้หลังจากนั้นเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องการงานแล้วก็ความรักกันเนื่องจากดาวการงานแล้วก็ดาวความรักเป็นดาวดวงเดียวกันคือดาวพุธทีนี้เนี่ยอาจารย์จะขอพูดถึงเรื่องความรักก่อนนะครับหนึ่ง ถึงแปดนะครับมิถุนาดาวพุธโคจรอยู่ในบ้านตัวเองกุมกับดาวราหูกุมกับดาวศุกร์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นทั้งคู่ธาตุแล้วก็คู่ศัตรูในเวลาเดียวกันท่านก็จะได้คนที่เป็นคู่เวรคู่กรรมคือเลิกก็เลิกไม่ได้เพราะรัก แต่มีปัญหามีปากมีเสียงทะเลาะกันบ่อยนะครับคนที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นลักษณะคือมั่นใจในตัวเองเป็นคนมีตำแหน่งแต่การงานไม่ค่อยมั่นคงอาจจะเป็นคนที่ทำงานต่างถิ่นต่างที่ต่างชาติอะไรลักษณะนั้นนะครับแล้วก็ดูแล้ว ไม่ค่อยมีความ มั่นใจเท่าไหร่สำหรับตัวท่านเพราะดาวท่านนั้นโคจรถอยหลัง แล้วด้วยในมุมดาวนั้นมันเป็นอริแล้วก็มรณะแก่กันเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องสเปคการกินการอยู่หรือไลฟ์สไตล์ก็คงจะไม่ ไม่ตรงกันเท่าไหร่ นะครับหลังจากนั้นวันที่แปดไปแล้วเนี่ยดาวพุธโคจรถอยหลังเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับ พอดาวพุธโคจรถอยหลังท่านก็โคจรถอยหลังเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการคบแบบเผื่อเลือกเผื่อจะเจอคนถูกใจเผื่อจะเจออะไรที่ดีกว่าอะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านจะต้องระวังตรงนี้มากๆเลยนะครับเพราะว่า มันเป็นอะไรที่ดาวพักกันทั้งคู่ถ้าเป็นสุภาพสตรีก็ แค่คุยกันไปเที่ยวกันแต่อย่าแบบอย่าคบกันเป็นแฟนกันเพราะว่าต่างคนต่างไม่มั่นใจซึ่งกันและกันอาจารย์เกรงว่ามันจะไปด้วยกันไม่ได้ตลอดด้วยการงานของเขาด้านสภาพการเงินของตัวเราหรือการงานของตัวเรามันยังไม่มั่นคงแน่นอนอะไรสักอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากวันนี้ไปเนี่ยนะครับก็ถือว่าไม่ดีละ แล้วก็ในวันที่ยี่สิบเอ็ดดาวพุธโคจรย้ายกลับไปอยู่ในราศีพฤษภที่กลายเป็นว่าดาวคนรักคู่ครองไปอยู่ในภพอริคนที่เข้ามาก็จะเก่งหรือดีไม่เท่าตัวเราหรือไม่ได้หวังไว้หรือเราอาจจะไปรักคนผิดรักคนไม่ควรรักหรือรักเพราะความสงสารเพราะอย่าลืมว่าแม้ดาวพุธจะกลับมาเดินเป็นปกติแต่ดาวหลักคือดาวราหูนั้นยังเล็งลัคนาท่านอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีแต่เรื่องมีปัญหาอยู่ตลอดไปเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นไปได้อดทนรอจนถึงวันที่ นะครับดาวราหูย้ายคือวันที่สิบกันยาก่อนจะดีกว่าจะดีแล้วก็ดีมากด้วยนะครับดาวพุธนั้นโคจรถอยหลังทั้งหมดแค่ยี่สิบวันเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากวันที่ยี่สิบแปดเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาดาวพุธจะกลับมาเดินเป็นปกติแต่มันอยู่ในองศาที่ไม่ดีก็คือเป็นตรียางเสาแล้วก็เทสาตรีฤกษ์ถ้าท่านต้องการคบเพื่อจากก็ เอาเข้ามาวุ่นวายในชีวิตได้แต่ถ้าการคบเพื่อยาวๆคบเพื่อให้ไปด้วยกันได้ตลอดมันยังไม่ใช่ช่วงนี้ขอให้ เว้นวรรคทางความรักไว้ก่อน เน้นเงินเหมือนเดิมที่อาจารย์บอกในตั้งแต่ต้นคลิปเน้นเงินหาเงินอย่างเดียวนะครับทีนี้เรามาดูด้านการงานบ้างนะครับไม่ควรเปลี่ยนงานแล้วก็ลงทุนในช่วงนี้ส่วนใครที่ต้องการจะหางาน อย่างแรกนะครับงานนั้นท่านอาจจะต้องพึ่งหุ้นส่วนหรือคู่ครองงานที่เข้ามาจะมีการทำเป็นทีมเป็นงานที่ต้องแก้ปัญหาค่อนข้างหนักแล้วก็เป็นงานใช้คำพูดคำจาเป็นงานเกี่ยวกับด้านเอกสารค่อนข้างสูงนะครับพยายามหาให้ได้ในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่แปดแต่ถ้าหาไม่ได้วันที่แปดจนถึงวันที่ ยี่สิบแปดนั้นดาวพุธโคจรถอยหลังแล้วคงจะต้องทำเป็นจ็อบจ็อบทำเป็นลูกจ้างชั่วคราวไม่ใช่ลูกจ้างประจำหรือนะครับมีสัญญาแบบไม่ได้ต่อเนื่องเท่าไหร่ นะครับแล้วดูแล้วท่านก็ไม่ได้ชอบไอ้งานอย่างนี้เท่าไหร่ก็อาจจะทำเพื่อแก้ขัดพอหลังจากเศรษฐกิจมันดีดาวมันดีก็ค่อยย้าย movement หางานใหม่อะไรก็ว่าไปแล้วก็ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นั้นดาวพุธโคจรเข้าไปอยู่ในภพอริเพราะฉะนั้นก็จะเป็นงานที่ต้องเดินทางไปแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆซึ่งมีความวุ่นวายมากกว่าดาวพุธจะกลับมาเดินเป็นปกติก็ปาเข้าไปวันที่ ยี่สิบแปด นะครับแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยงานในทั้งสองช่วงเนี่ยอาจารย์ว่านะครับเหนื่อยแล้วก็หนักนะครับแต่ว่าช่วงวันที่หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดเนี่ยจะเป็นการใช้คำพูดคำจาการพูดคุยเจรจาแต่ว่าถ้านะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดไปนะครับอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับการแก้ปัญหาแล้วก็เป็นงานที่ค่อนข้างหนักอาจจะต้องมี แบกหามหรือยกอุปกรณ์อะไรต่างๆแต่ถามว่าช่วงไหนที่จะมีเกณฑ์ได้งานเยอะที่สุดปรากฏว่าดาวศุกร์นั้นเป็นดาวความสำเร็จนั้นยังโคจรถอยหลังอยู่เลยนะครับดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวภพสุภะนั้นนะครับพอดาวพุธนะครับ เดินถอยหลังอาทิตย์เพิ่งมาเพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งที่ได้มาในช่วงนี้อาจารย์ก็มองว่าไม่ได้แน่นอนเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับช่วงแรกพูดคุยนะครับหลังจากนั้นวันที่สิบห้าจนถึงยี่สิบเอ็ดเป็นงานเกี่ยวกับด้านเอกสาร นะครับแล้วก็ยี่สิบเอ็ดดาวพุธย้ายก็จะเป็นงานแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแต่เป็นงานค่อนข้างหนักครับเพราะอยู่ในธาตุดิน นะครับทั้งหมดก็เป็นเกี่ยวกับโหราพญายักษ์ของคนลัคนาราศีธนูประจำเดือนมิถุนายนย้ำอีกครั้งนะครับมิถุนานะครับเสื้อสีนี้คือเดือนมิถุนาแล้วนะครับก่อนจากการฝากไปด้วยนะครับน้ำตาลมะพร้าวแท้โคโค่ฮาร์ท Line ไอ ดี หนึ่งหนึ่งสองสอง ซี โอ ซี โอ แล้วก็ใบดวงโหราพญายักษ์สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่นะครับ channel ของอาจารย์หรือพิมพ์ที่ YouTube พิมพ์ว่าใบดวงโหราพญายักษ์ก็จะขึ้นรายละเอียดให้ฟังนะครับสวยงามมีพุทธคุณขนาดเล็กพกพาง่ายครับวันนี้อาจารย์ยักษ์และทีมงานขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ